สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอแล้วก็เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาใช้ใยบวบในการ ทำความสะอาดจานนะคะ แทนฟองน้ำหรือว่าทำความสะอาดร่างกายแทนวัสดุอื่นๆ ที่เราหาซื้อตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าทั่วไปกันนะคะ บวบเป็นวัสดุจากธรรมชาตินะคะ ที่เกิดจากบวบพันธุ์ต่างๆ ผลของมันน่ะต้องแก่จัดมากๆนะคะ จนเนื้อเนี่ยแห้งสนิทเปลือกแห้งแล้วเขาก็จะกระเทาะเปลือกออกนะคะ สุดท้ายมันจะเหลือแต่ใยค่ะ อันนี้เป็นกากใยที่มีความเหนียวนุ่มนะคะ เวลาโดนน้ำนะเนื้อสัมผัสจะนุ่มมากๆนะคะ เอามาทำความสะอาด ภาชนะหรือกระทะต่างๆของเรานะคะ ไม่เกิดทำให้เกิดริ้วรอย แล้วก็ไม่ระคายเคืองกับผิวหนังของเราด้วยนะคะ ใยบวบนี้เราหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ส่วนอันนี้นะคะสั่งซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สั่งมาเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าจะได้คุ้มค่าส่งนะคะ
อันนี้เป็นบวบที่สั่งมานะคะ ก็เยอะค่ะ ปกติไปซื้อที่ตลาดนะคะ มันก็จะลูกไม่กี่บาท นี่มีแบบที่เขาตัดมาแล้วด้วยนะคะ นะคะ บวบมันมี เม็ดอยู่ในนี้อยู่เลยนะคะ ขอมามั่ง เดี๋ยวจะ แบ่งเอาออกมาใช้นะคะ อันนี้ก็คือจะเอามาเป็น ฟองน้ำล้างจานอันหนึ่ง แล้วก็เผื่อเอาไว้ขัดตัว แต่ช่วงนี้คงไม่ได้ขัด เพราะว่า ผิวแพ้อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะ ใช้ทยอยเอามาใช้ สักสองอันแล้วกันเนาะ นี่นะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเผื่อเอาไว้ใช้ในห้องน้ำ เอาไว้ขัดตัวอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้ก็กะว่าเดี๋ยวเอาไว้พวกล้างจาน ใหญ่ไปไหม คือแต่ก่อนเคยใช้ก็จะท่อนประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้ไปซื้อในซูเปอร์มานะคะ เล็กนิดเดียวเองอะ ซูเปอร์แพงนะ แล้วมันเป็นแบนนะ ไม่รู้เขาไงเขาตัดหรอ หรือเขาไปรีด หรือมันเป็นส่วนที่มันเล็กๆนะคะ โดนน้ำแล้วมันก็จะนิ่มอะค่ะ ถ้าโดนน้ำนะ โดนน้ำนะคะ นะ ก็จะนุ่มๆนิ่มนุ่มนิ่ม เนี่ยค่ะ ก็จะนิ่มๆ เคยซื้อที่มันเขาทำเสร็จแล้วเป็นไม้นะ มันใช้ยังไงก็แข็งนะคะ แรกที่จะทำก็คือ เดี๋ยวเอามาล้างนะคะ แล้วก็ดูว่าถ้าอันนี้รู้สึกว่ามันใหญ่ไปเราก็จะหั่นนะ เดี๋ยวนี้หั่นเป็นครึ่งหนึ่ง จะหั่นหรือจะตัดก็ได้ แค่นี้เอง นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะพอดีมืออย่างนี้นะ ทิ้งขยะ บวบที่ปลูกแล้วมันแก่ๆอะค่ะ แล้วเขาก็ทิ้งให้แก่ๆเลย ให้มันเปลือกมันแข็งๆเลยนะคะ แล้วเขาก็ แกะเปลือกออกเนี่ยค่ะ เขาก็จะเอามาล้างฆ่าเชื้อเนี่ยเปลือกมันนะคะ เดี๋ยวแช่น้ำมันก็จะออกง่ายๆนะ เนี่ยมันก็จะมีเมล็ดมันอยู่ในนี้ เห็นไหม
บวบที่ได้มานะคะ เราหั่นตามไซส์ขนาดความถนัดของแต่ละคนได้เลยนะคะ ส่วนตัวไม่ชอบให้มันชิ้นเล็กจนเกินไปนะคะ ก็จะอยากได้ประมาณใกล้ๆเคียงกับฝ่ามือค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะใช้งานเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดสักนิดนึงนะคะ แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วย
อันนี้ก็จะ ส่วนที่ซื้อมาก็ไปเก็บก่อนนะคะ แช่ไปในน้ำเลย เห็นตรงเกาหลีบางคนเขาเอาไปต้มเนาะ อย่างนี้เราแช่เอาแล้วกัน แช่สักชั่วโมงหนึ่งก็ได้ค่ะ แช่ แล้วก็ใส่น้ำยาล้างจาน <laughs> ใส่สองแบบเลย น้ำยาล้างจานที่เราทำเองก็ใช้ได้ พอมันโดนน้ำมันก็จะนิ่มขึ้นนะคะ อย่างเงี้ยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาล้างจานก็ได้ เวลาใช้เสร็จนะคะ ล้างจานให้เสร็จแล้วก็มาตากอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ใช้ที่หนีบหนีบอย่างนี้นะ แล้วก็มาตาก ก็ธรรมดานะคะ ทีนี้โควิดเลยไม่ได้ไปตรงตลาดใหญ่ตรงนั้นที่เราเคยปกติเคยซื้อนะคะ แถวโรงเรียนโล่ง มันจะมีขายอยู่ อันละประมาณ10บาท 10บาท 20บาท เสร็จแล้วก็จะใส่ ถ้ามีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็ใส่ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ แต่อันนี้ไม่มีจะใส่อันนี้แทน ใส่น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ มันจะใส่อันนี้นะคะ สักครึ่งฝา เพราะว่า อันนี้มันมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ผสมอยู่แล้วนะคะ ตัวไฮเตอร์เนาะ
ก่อนใช้งานนะคะ เราก็จะทำความสะอาดหรือฆ่าเชื้อโรคนิดนึงนะคะ ใครสะดวกใช้ต้มก็ต้มได้นะคะ แต่ของเราเดี๋ยวจะแช่น้ำยาล้างจานผสมตัวไฮเตอร์นะคะ หรือใครจะใส่น้ำส้มสายชูก็ได้นะคะ ทิ้งเอาไว้สักครึ่งวันค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดใช้งานได้ตามปกตินะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ผึ่งลมผึ่งแดดนะคะ ไม่ต้องไปตากแดดจัดก็ได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งกรอบเกินไปนะคะ เอาแค่พอให้แห้งก็พอค่ะ หลังจากทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเริ่มใช้งานนะคะ ตอนใช้งานครั้งแรกๆนะคะ ตัวบวบอาจจะยังแข็งอยู่บ้างนะคะ แต่ใช้ไปสัก 2-3 ครั้งมันก็จะนุ่มพอดีมือกับของเราเลยนะคะ เวลาใช้นะคะก็เอาให้ผ่านน้ำแล้วก็พยายามกำกำกำจนแบบฟองมันเกิดขึ้นมานะคะ เราก็เอามาใช้ทำความสะอาดค่ะ หลังจากใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ล้างด้วยน้ำเปล่า จนแน่ใจว่าสะอาดดีแล้วนะคะ ก็บีบน้ำออกให้ได้มากที่สุด แล้วก็ตากผึ่งลมเอาไว้นะคะ เพื่อให้บวบของเราเนี่ยแห้งนะคะ ถ้าบวบไม่แห้ง แล้วก็ไปหมกหมกเอาไว้มันก็ขึ้นราได้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บวบมากกว่าเปล่า
บวบแหละทำไมบวบหมาม้าหน้าตาแบบนั้นอ่ะ
ไม่รู้ไปผ่าน